สวัสดีครับ ผมฮอนโจจาก MTC นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามอัปเดตข่าวสารรถใหม่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับเจ้า Livewire S2 Alpinista นะครับโร้ดสเตอร์ไฟฟ้าจากเมืองลุงแซมนะครับ ที่เคลมมาว่าวิ่งได้ไกลเกือบ 200 โลกันเลยทีเดียว ถือเป็นโมเดลที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ Livewire ค่ายผู้ผลิตรถไฟฟ้าในเครือของทาง Harley Davidson กับโมเดลใหม่ที่มีชื่อว่า Livewire S2 Alpinista ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในสไตล์โร้ดสเตอร์ที่ดูเหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและออกทริปเดินทางใกล้ไกลนะครับสำหรับดีไซน์คันนี้นะครับออกมาเป็นโร้ดสเตอร์สไตล์โมเดิร์นและมีความมินิมอลสูงนะครับไม่มีชิ้นส่วนอะไรให้ยุ่งยากซับซ้อนเกินกว่าความจำเป็นนะครับแต่ก็ยังมีความโดดเด่นที่ด้านท้ายรถ ซึ่งมาพร้อมไฟท้ายที่บริเวณกันดีดเป็นอะไรที่ดูเท่ในแบบของ custom style นะครับสำหรับเรื่องของขุมพลังนะครับจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าวางกลางตัวเครื่อง และใช้สายพานเป็นตัวขับเคลื่อนส่งกำลังไปที่ล้อหลังนะครับโดยเจ้ามอเตอร์ไฟฟ้านี้นะครับมีกำลัง 63 กิโลวัตต์หรือเทียบเท่ากับ 84 แรงม้า มีแรงบิดมหาศาลมากถึง 263 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้น เรียกว่าแรงระดับซูเปอร์ไบค์บางรุ่นยังอายเลยครับสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญอีกจุดของโมเดลนี้เลย โดยจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 10.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งทางค่ายเคลมมาว่าใช้งานในเมืองได้มากถึง 120 ไมล์หรือ 192 กิโลเมตร และใช้งานบนทางหลวงได้มากถึง 71 ไมล์หรือราวๆ 113.6 กิโลเมตร ซึ่งตัวเลขนี้นะครับได้มาจากการทดสอบที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรื่องของการชาร์จนะครับ จะชาร์จได้ 2 ระดับคือระดับ 1 นะครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลา 8.4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็น Quick Charge จาก 20 ถึง 80%นะครับ สามารถชาร์จได้ใน 5.9 ชั่วโมง ขณะที่ระดับ 2 นะครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาเพียง 142 นาที และ Quick Charge ครับจาก 20 ถึง 80%นั้นทำได้ในเวลาเพียง 78 นาทีเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างของรถจะวางบนเฟรมแบบ modular นะครับ และใช้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการรับภาระน้ำหนักของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวรถจะมีระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับขนาด 43 มิลลิเมตรจากโชวะนะครับ สามารถปรับแต่งได้ทั้ง preload rebound และ compression ขณะที่ด้านหลังจะเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมร่วมกับโช้คเดี่ยวโชว่า free piston และกระเดื่อง สามารถปรับ preload และ rebound ได้ ต่อมานะครับในเรื่องของระบบเบรกทางค่ายให้มาเป็น Brembo ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวกับคาลิเปอร์เบรก monoblock 4ลูกสูบ ส่วนด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวร่วมกับคาลิเปอร์เบรกแบบลูกสูบเดี่ยว ปิดท้ายด้วยล้อแม็กอลูมิเนียมนะครับทำสีดำรัดด้วยยางดันลอปนะครับขนาด 120/70 ZR17 และ 180/55 ZR17 หน้าหลังตามลำดับนะครับ ทีนี้มาพูดเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ตัวรถเด่นที่โหมดขับขี่แบบ dynamic นะครับ มีให้เลือกมากถึง 4 โหมดได้แก่ Sport Road Range และ Rain นะครับ บวกกับโหมด Custom ที่ปรับแต่งค่าต่างๆ ได้เองอีก 1 โหมดนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดก็จะควบคุมเรื่องกำลังเครื่องยนต์ ระบบ Regenerative Braking ระบบเบรก ABS การตอบสนองต่อคันเร่ง และ Traction Control เรียกว่าแค่ปรับโหมดการขับขี่ก็ควบคุมการขับขี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ตัวรถก็จะมีระบบเบรกแบบ Cornering ABS นะครับ ระบบควบคุม Drag Torque Slip หรือคล้ายๆกับระบบควบคุม Engine Brake นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสามารถช่วยควบคุมการสลิปของล้อหลัง ป้องกันล้อหลังล็อกเวลาใช้ระบบ Regenerative Braking มากๆนั่นเองนะครับ ในส่วนของความสะดวกสบายก็จะมีเรื่องของหน้าจอสี TFT ขนาด 4 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ และยังสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบ On the Air ได้นะครับ สุดท้ายตัวรถจะมีช่องจ่ายไฟแบบ USB-C ให้ใช้งานชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกสำหรับเรื่องของการจำหน่ายนะครับ บ้านเราน่าจะเป็นไปได้ยากมากเลย เพราะว่าตอนนี้บ้านเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลย แม้ว่าจะมีคนนำเข้าแบรนด์นี้มาจอดเท่ๆแล้วก็ตาม แต่ว่าสเปคที่ให้มาถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีราคาของมันก็ดูจะไม่ค่อยเป็นมิตรต่อผู้ใช้ชาวไทยส่วนใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาที่อเมริกาก็ปาไปเกือบ 550,000 บาทเลยทีเดียว หากคิดเป็นเงินไทยแบบตรงๆ ไม่รวมภาษีนะครับ บอกเลยว่าถ้ามาไทยรวมภาษีด้วยไม่น่าไหวแน่ๆ แต่ยังไงก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลถึงหลักร้อยกิโลเมตรแบบนี้ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารรถใหม่ๆ การรีวิวทดสอบรถใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ YouTube TikTok หรือว่า Instagram ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ